AwakenFirsto ฮะ วันนี้เราจะมาอ่าน Patch Note ให้ฟังนะครับว่ามีอะไรใหม่ในเกม Sky ของ Patch ศูนย์จุดสองสามจุดห้า นะฮะ อย่างแรกเลยครับที่ เอ่อเนียนสุดก็คืออันนี้ครับ uh, Every Village อันนี้ก็คือหมู่บ้านนี้ สามารถมีวันเวลาของมันเองแล้วนะครับ ก็คือ ก็จะมีตอนพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็จะมีตอนหมอกซึ่งเป็นตอนนี้ แล้วก็จะมีตอนกลางวันที่เราจะคุ้นเคยกับมันอยู่ตลอดนะครับ เพราะมันจะเป็นกลางวันตลอด แล้วก็จะมีพระอาทิตย์ตก แล้วก็จะมีตอนกลางคืนนะฮะส่วนเวลาที่มันวิ่งผ่านในรอบหนึ่งเนี่ย มันคือ สี่ ชั่วโมง มันไม่ใช่เวลาของเครื่องเกมเรานะฮะ อันที่สองนะฮะ ก็คือบังที่ เราแลกไอ้ ไม้เท้ากับต้มหูเนี่ยฮะ ก็จะหมดไปแล้วนะครับ ถ้าคนยัง ไม่ได้ใช้ก็เสียใจด้วยนะครับไอ้ของพวกนี้มันจะหายไปหมดแล้วนะฮะ อันต่อไปครับ น้องสจ๊วตนี่ อันนี้เราจะมาทำ quest อันสุดท้าย ซึ่ง อตอนจบแล้วมันก็จะได้วิกอีก สี่สิบหก เทียน ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะฮะ ส่วนไอ้ quest อันนี้เนี่ย ง่ายๆฮะ ก็คือเราไปหาบังไปช่วยบัง ซึ่งจริงๆแล้วส่วนคนส่วนมากจะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ คือ quest นี้ไม่มีอะไรมาก ต่อไปฮะ เราจะมาดู shop ใหม่นี่กัน นี่ครับสองตัวนี้จะกลับมานะฮะ จะมีของขายไม่เหมือนกันก็คือจะมีหมวก มีปีก แล้วก็มีหมวก pumpkin อันนี้ ส่วนตัวนี้นี่ผมตื่นเต้นมากก็คือซื้อไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะมาเป็นชุดนี้ แล้วก็มีกระเป๋าข้างหลังเป็น prop แล้วก็จะมีเขาที่ผมใช้อยู่ แล้วก็จะมีทรงผมอีกอันหนึ่งนะฮะ อันต่อไปฮะ ตัวนี้ก็คือเราสามารถ set every village ให้ให้กลายเป็น home ของเราได้ก็คือด้วยการจุดเทียนตรงนี้นะครับ ทั้งนั้นเนี่ยเวลาเราจะกลับมาบ้านเนี่ยก็คือตรงนี้จะกลายจะกลายเป็นบ้านของเรา ส่วนคนที่มี Season Pass เนี่ย เทียนมันจะมาโผล่ตัวนี้นะฮะ ตัวที่ home เก่าเนี่ยมันจะไม่มีเทียนแล้ว สำหรับคนที่ อยากจะ set home กลับเป็นที่เดิมนะฮะ เราก็แค่กลับมาตรงนี้ครับ ถ้าต้องการจะ set home กลับไปเป็นเหมือนเดิมเนี่ย เราก็แค่มาจุดเทียนตัวนี้เอาแทน ตึงฉะนั้นเวลาเรากลับ home มันก็คือเราจะกลับมาบ้านเก่าตรงนี้นะครับ มันจะมีแท่นใหม่มาตั้งไว้ตรงนี้ก็คือเราสามารถจะเอาตัวนี้เนี่ยมาเป็น หาแผงดาวได้ในมุมนี้นะฮะ ไม่ต้องบินกลับไปสุดทางเพื่อที่จะหาแผงดาวนะครับ โอเค ต่อไปอีเวนต์ใหม่ที่กำลังจะมาวันที่ สิบแปด นะครับ ก็คือ พูดง่ายๆก็คือคล้ายๆเหมือนอีเวนต์เหมือนบังเนี่ยฮะ ก็คือเราจะต้องหาไอ้ ไอ้รูปหิมะที่มันอยู่ใน map เนี่ยสี่อัน แล้วก็ต้องไปทำ quest หนึ่งอัน ก็คือจะได้วันละห้าอันนะฮะ ส่วนของที่จะได้เนี่ยก็คืออุปกรณ์ติดตรงหัวฮะที่เป็น pine cone อันนี้ราคา สิบเก้า นะฮะ อันต่อไปครับ ที่เท่เลยก็คือ snowboard ครับ อันนี้คือ สี่สิบห้า ฉะนั้นเราต้องเล่นประมาณ เก้า วันที่จะได้ ตัวนี้ ส่วนต่ออันต่อไปครับ มันจะมี อุปกรณ์ที่สามารถให้เราวิ่งแข่งกันได้หรือว่า <laughs> แข่งกันได้เนี่ย อันนี้ ใช้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ candle นะฮะ ต่อไปฮะ ของไม่ฟรีก็คือรองเท้า รองเท้านี่เท่มาก รองเท้าฟูๆนี่ อันนี้ราคา หกเหรียญเก้าสิบเก้า อันต่อไปครับ ผ้าคลุม อันนี้เหมือนผ้านวมนะฮะ ผ้านวมเนี่ยก็คือราคา สิบสี่เก้าสิบเก้า ส่วนต่อไปฮะ ป้าจะกลับมาเหมือนเดิมนะฮะ จากปีที่แล้วที่ เขาเขียนไว้ ซึ่งผมเองเพิ่งเล่นมาสามอาทิตย์ <laughs> ป้าจะกลับมา ฉะนั้นเราจะสามารถแลกของเก่าได้ด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีของใหม่ๆที่กำลังมานะฮะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยกันว่าอะไรที่น่าตื่นเต้นมากที่สุด ยังไงก็เราเจอกันครั้งต่อไป